คิดอะไรพูด่างๆนะพูดมา่างๆประกาศให้โลกรู im <im ok ้ว่าตอนนี้รู้สึกอะไรที่ไม่รู้ว่าการป่วยเราขนาดไหนนะเราอะไรยังไงที่ไม่รู้นะคือที่จะรู้ได้ก็ต่อมว่อเราพูดออกมานะวันี้เ่อะไรก็ดน่มคนไม่ายอะไรหมดเลยก็บวาถึงบอ้โไ่ค้าจะต้องไปขอบัตรคิวที่ฝ่ายเบียนก่อนนะคาเยะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหมอหมอหมอเรับคุอ่อไ้หมคัอยากให้ยังไงครับอยากให้ยัมครับอกใหคอากใหคริ้มไปเลยี่มไหมพอเขาบอกว่าคิวแรกเขาไม่มีใครรู้เลยว่าคิวแรกเป็นของใคร ความคิดนั้นคืออะไรเรื่อ,อ,อกอ่าทพี่เชื่อว่ามีคนคิดอะไรเยอะกว่านี้แต่ไม่พูดหลอกมาใช่ไหมอ่าวยืนชื่น